อ่ะมารายวิชาสังคมวันนี้นะครับจะเรื่อง ความหมายของเงิน ความหมายของเงินเงินหมายความว่าอะไรเราก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่าเงินมันก็คือไอ้ที่เราใช้น่ะทั้งแบงค์ทั้งเหรียญน่ะใช่ไหมครับก็คือเงิน ที่เรารู้อ่ะตามที่เราเคยเห็นกัน ตามความรู้สึกของเราครับที่เรา รู้กันเนี่ยเงินมันก็คือแบงค์กับเหรียญที่เราใช้เนี่ยใช่ไหม แต่ความหมายจริงๆเขาอ่ะคืออะไรเงิน อ่ะ ในภาพนะครับจำลองอันนี้ก็คือที่เขาถือเนี่ยคืออะไรเห็นไหมซูมเข้าไปซูมเข้าไป เขาถืออะไรอยู่ เขาถือ อะไรอยู่ครับเด็กๆเป็นฟ่อนเลยเนี่ยเป็นฟ่อนเลยเนี่ยมันคืออะไรกระดาษทิชชู่ หรืออะไร ส้มๆเนี่ยคุ้นๆไหม คือเงินนะครับที่เขาถืออยู่เนี่ยคือเงิน money ภาษาอังกฤษ นะ เขาถือมาทำอะไร เขาอยู่หน้าร้านกาแฟแสดงว่าเขาจะเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรครับ เอามาโชว์ให้แม่ค้าดูหรือมาซื้อกาแฟ ใช่ครับมาซื้อกาแฟไม่ได้ถือมีไว้โชว์นะครับมีไว้ซื้อ เราจะมาซื้อของครับ แสดงว่าเงินอันนี้เนี่ย ซื้อกาแฟได้ไหม ได้ครับ ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยซื้อได้หลายแก้วด้วย อ่ะ วันนี้เราครับเราจะมาดูกันว่าเงินเนี่ยคืออะไร เขามีคุณสมบัติ อะไร กัน เงินตามความคิดของเราเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไรครับตามที่เรา เงินตามความคิดของเราเนี่ยคืออะไรมันคือแบงก์มันคือเหรียญใช่ไหม ที่เราเห็นกันมันก็คือแบงก์คือเหรียญแหละครับตามความคิดของเรา อ่ะแล้ว มันคือแบงก์คือเหรียญ เงินนะครับในตามที่เรามันคือเงินมาดูสถานการณ์ ตัวอย่าง เขาบอกว่า นายกร นำไข่ไก่ไปแลกตามอัตราแลกเปลี่ยนที่สังคมกำหนด คืออะไรคือเขาจะเอาไข่ไก่เนี่ย ไปแลกเปลี่ยนไปแลกของกับคนอื่นตามที่ สังคมกำหนดก็หมายถึงอะไรคนที่คนส่วนมากกำหนด อย่างเช่นอะไรล่ะ ไข่ไก่10 ฟองเนี่ย จะไปแลกเงินได้40 บาท นะครับไข่ไก่10 ฟองเนี่ย ราคา40 บาทก็คือไข่ไก่เนี่ยราคา40 บาทแสดงว่าถ้าเกิดเขาขาย10 ฟองเขาจะได้เงิน40 บาทนั่นเอง ถ้าหากนายกรเนี่ยต้องการจะบริโภคปลา ก็นำเงินเนี่ยจากการที่ขายไข่เนี่ยไปซื้อปลาเช่นปลา1ตัวราคา40 บาท ทีนี้ ถ้าครูไม่ใช้เงินเนี่ยครูเอาไข่ไปแลกกับปลาเลยได้ไหม ทำไมอ่ะก็มัน40 บาทเท่ากันอ่ะ อ๋อแสดงว่าผู้ที่จะละคนขายปลาเขาต้องการไข่ไก่ไหม เขาแต่เขาต้องการอะไร เงินฉะนั้น นายกรต้องเอาไข่ไปทำอะไรก่อน ไปขายเพื่อให้ได้อะไรมาครับ เพื่อจะมาซื้อ ปลา <laughs> แสดงว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการแลกเปลี่ยนฉะนั้นแสดงว่ามีแต่ไข่อย่างเดียวเอาไปแลกอย่างอื่นคนอื่นเขาไม่รับใช่ไหมครับ นี่คือความสำคัญของเงินก็คือ เราไม่สามารถต่อให้ไข่ไก่เนี่ยมีราคามีมูลค่าเท่ากับเงิน40บาทเนี่ยแต่เอาไปแลกกับปลาเนี่ยบางคนเขาก็ไม่รับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเอาไปขายเป็นเงินมาก่อนคนอื่นเขาถึงจะรับ แสดงว่าเงินเนี่ย มันมีผลเนาะมันมีผลแน่นอน เรียกว่าสำคัญเลยล่ะ สำคัญกว่าไข่ไก่10ฟองที่มีราคาเท่ากันอีกน่าคิดนะครับทั้งที่ก็มีมูลค่าเท่ากัน อ่ะ ข้อดี นักเรียนคิดว่าข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยแทนการที่เราจะเอาสินค้าตัวสินค้าอย่างเช่นไข่ไก่ไปแลกกับปลาเลยเนี่ยคืออะไร นักเรียนคิดว่าข้อดีมันคืออะไร มันดีกว่าการเอาไข่ไปแลกกับปลาเลยยังไง ทั้งที่มีมูลค่าเท่ากัน ไข่ไก่10ฟองกับเงิน40บาทเนี่ยมีค่าเท่ากันแต่ไข่ไก่ไม่สามารถเอาไปแลกปลาได้แต่กับการเงินเนี่ย มันเอาไปแลกได้แสดงว่าเงินมันมีข้อดีอะไร
ซื้ออะไรต่ออะไรได้
แสดงว่าข้อดีของเงินคือมันเอาไปซื้อได้ และหลากหลายด้วยใช่ไหม ที่สำคัญที่เรารู้ ซื้อได้เยอะด้วย นั่นคือข้อดีของเราตอนที่เราคิด ครับ ทีนี้ครับเรามาดูเช็คช้อยกัน เงิน มันคืออะไร เงินมันจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยสมมุติขึ้นมาใช่ไหม นักเรียนคิดว่าใช่ไหม นักเรียนคิดว่าเงินมันคือสิ่งที่ คนในสังคมนั้นๆน่ะสมมุติขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คำตอบก็คือใช่ครับจริงๆแล้วเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมาเขาเรียกว่าเป็นตัวกลางนะครับ เป็นตัวกลางเราสมมุติขึ้นมา อย่างเงินบาทเนี่ยแล้วก็สมมุติว่าให้ เหรียญเนี่ยมันมีมูลค่าเท่านี้แต่ก็คือไม่ได้สมมุติขึ้นมาแบบลอยนะมันมีเขาเรียกว่า หลักอ้างอิงของมันอยู่แต่ตรงนั้นครูยังจะไม่พูดถึงมันมีหลักอ้างอิงมันอยู่แต่ว่ามันก็สมมุติมาว่า ครับ ครับ ใบงานอ่ะมันอยู่หน้าที่48แต่ใบความรู้อ่ะครูยังไม่รู้ว่าครูยังไม่ได้เปิดดู ขอดูก่อนนะ ใบความรู้ไม่น่าจะมีนะวันนี้ มีไหมใบความรู้ไม่มีนะเนี่ยวันนี้ ไม่มีใบความรู้อ่ะนั่งฟังงานเนี่ย ยาว อ่ะ นะครับจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาแต่คือไม่ได้สมมุติขึ้นมาแบบมั่วๆมันมีวิธีการกำหนดค่าของเงินเหรียญอยู่แต่ละเหรียญว่าจะราคาเท่าไหร่ มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับอ่ะสอง เงินเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปของสังคมขณะนั้นจริงไหม จริงครับเพราะดูครับอย่างไข่ไก่ไปแลกปลาไม่ได้ แต่พอเป็นเงิน ใช้ได้เฉยเลยนะครับและเงิน10 บาทเนี่ย แลกได้หลายอย่างด้วยนะครับเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับกันโดยทั่วไปของสังคมขณะนั้นด้วยนะ เงิน 3ใช้เป็นสื่อการในการแลกเปลี่ยนสินค้าบริการก็คือซื้อสินค้าได้ไปซื้อบริการต่างๆก็ได้ใช่ไหมเงินเนี่ย ใช่ครับถูกต้อง ใช้ชำระหนี้ได้ใช่ไหม ถูกต้องครับใช้ชำระหนี้ได้ นะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ มาดูกันว่าความหมายของเงินมันคืออะไรนะครับจากที่เราลองติ๊กติ๊กดูนะครับเงิน มันก็คือสิ่งที่ทุกคนในสังคมเนี่ยยอมรับเป็นสื่อกลางในการใช้แลกเปลี่ยนกัน โดยเป็นสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยต้องยอมรับด้วย ต้องยอมรับด้วยนะครับ หมายความว่าอะไรทุกคนต้องยอมรับ อย่างเช่น แบงก์กาโม แบงก์กาโมถามว่าตอนซื้อมาเราต้องเสียตังค์ซื้อไหม แต่เราเอาแบงก์กาโมนั้นไปซื้อของได้ไหม ทำไมอะครับทั้งที่เราก็ซื้อมาเราก็จ่ายตังค์แลกไปเพื่อได้แบงก์กาโมมา
มันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่เหมือนตังจริงมันไม่ใช่ตังจริงเขาก็เลยไม่ยอมเลยครับ เขาก็เลยไม่ยอมรับครับเห็นไหมแบงก์กาโมสมมุติว่าแบงก์กาโม20 บาทเราเอาเงินไปซื้อตามร้านค้าแบงก์กาโม20 บาทเอาเงินจริงๆอ่ะไปซื้อเลย20 บาทถามว่าแบงก์กาโมนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ ก็20 บาทใช่ไหม20 บาทแต่ไอ้20 บาทที่เป็นแบงก์กาโมอ่ะ เอาไปซื้อของได้ไหม เพราะว่าร้านค้าเขาไม่ยอมรับใช่ไหมครับ ฉะนั้นเงินเนี่ยที่เป็นสื่อกลางเนี่ย นะครับจะต้องเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับด้วยนะครับ ต่อให้เราจะใช้เงินจริงๆเนี่ยไปซื้อแล้วมันมีมูลค่า20 บาทเนี่ย เวลาซื้อจริงๆเนี่ยแต่ถ้าสังคมไม่ยอมรับ มันก็ไร้ค่าทันที นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยอย่างเช่น คนโบราณจะใช้เปลือกหอย ใช้เกลือแล้วก็หนังสัตว์เพราะอะไรทำไมพวกนี้มันถึงใช้ได้
ทำไมคะ
หนึ่ง
ผมไม่รู้
เปลือกหอยเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากในสมัยนั้น เขาก็เลยใช้เปลือกหอยเนี่ยเป็นสิ่งในการแลกเปลี่ยนเพราะมันหายากแล้วก็หาได้น้อย ครับ
แต่สมัยนี้กินเปลือกหอยแล้วก็ไม่ต้องกินก็เก็บเอามาแทนนะคะ
<laughs> ก็ประมาณนั้นครับเมื่อก่อนเขาจะเป็นหอยพดด้วงเอ้ยหอยเบี้ยหอยเบี้ยเนี่ยครับหอยแบบลักษณะในรูปเนี่ยเขาเรียกหอยเบี้ย จะใช้หอยตัวนี้แหละ ในการแลกเปลี่ยนแต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า ก็เหมือนที่เราบอกครับมันหาง่าย มันหาง่ายเกินไปนะครับ ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วมันหาได้ไหม
ทะเลไงครับ ทะเลไงสมัยก่อนคนเราเดินทางไม่สะดวกไง คนที่อยู่ชายทะเลก็มีน้อยครับฉะนั้นเขาก็เลยใช้เปลือกหอยนี่แหละ มันหายากไงมันหายากเขาก็เลยมาใช้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนเพราะมันหายาก เกลือก็เหมือนกันสมัยก่อนเกลือก็เป็นสิ่งหายากสมัยอดีตเลยปัจจุบันเป็นไงเกลือซองละกี่บาทเองห่อนึง5 บาท2 บาทเอง ใช่ไหม เกลือเป็นสิ่งหายากสมัยก่อนนะครับเขาเลยใช้เกลือเนี่ยเป็นตัวแลกเปลี่ยนกัน แต่ปัจจุบันเกลือหาง่ายก็ เอาตังค์ซื้อดีกว่านะครับ <laughs> อย่ามาแลกเปลี่ยนกันเลย หนังสัตว์ก็เหมือนกันหนังสัตว์ก็เป็นสิ่งหายากเพราะว่ามันทำยากมันต้องใช้กระบวนการวิธีการฉะนั้นหนังสัตว์ก็เอามาแลกเปลี่ยนได้สมัยก่อนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีการเรียกว่า คือ เมื่อก่อนยังทำทองไม่ได้ครับสมัยที่ยังไม่เข้ายุคโลหะ ยังขุดทองถลุงทองไม่ได้ก็ใช้พวกเนี้ย แลกเปลี่ยนกัน ก็ใช้พวกนี้แหละที่เป็นสินค้าแลกเปลี่ยนกันเป็นสื่อกลางครับอะไรที่มันหายากก็มาแลกเปลี่ยนกัน จน มันมาถึงยุคหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นอะไร เงินพดด้วง เป็นเงินพดด้วงพวกนี้ทำจากแร่ธาตุแร่เงินทองแดงอะไรพวกนี้ผสมกันนะครับ ทำไมถึงใช้แร่พวกนี้มาทำเป็นเงิน หนึ่ง มันทน หอยพวกนี้ทนไหม
ไม่ทน
ไม่ทนครับแตกง่าย ยิ่งหอยทะเลเนี่ย เวลามันอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนานๆเข้ามันก็เปราะใช่ไหมสึกเปราะง่ายเกลือเนี่ยถามว่าเก็บไปได้นานไหมเก็บได้นานไหมเก็บได้นานก็จริงแต่เก็บยากไหมครับ ยากครับต้องหากระปุกอะไรมาใส่ หนังสัตว์อ่ะ หนังสัตว์ก็เก็บยากผืนก็ใหญ่ใช่ไหม ผืนก็ใหญ่พกพาไปลำบากแถมยังเสี่ยงต่อการเรียกอะไรครับ เน่าอีกใช่ไหมเพราะแมลงมันกินอ่ะบางทีอ่ะ หนูแทะอะไรพวกเนี้ย
เกลือ
โอ้เกลือเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยต้องหาอะไรมาใส่ไหมล่ะ ต้องหาอะไรมาใส่มันก็เก็บรักษายากครับ จะแลกเปลี่ยนทีนึงเนี่ยเทไปเทมาเปลี่ยนกล่องเนี่ยลำบาก ใช่ไหมของพวกเนี้ยรักษายากเอามาใช้จ่ายก็ยากด้วยที่สำคัญ แต่ ถ้าทำให้มันถ้าเป็นใช้พวกนี้แหละเป็นโลหะเก็บง่ายไหมครับ โลหะมีความคงทน หล่นแตกไหมล่ะ พวกเงินน่ะพวกเหล็ก แตกแล้วเหล็ก พวกนี้เหนียวนะครับพวกนี้เหนียวหล่นไปไม่แตกเก็บรักษาง่ายไหมก็ง่ายเก็บรักษาไม่ยากใส่กระเป๋าหายาก ยกเว้นแต่จะไปโยนทิ้งกัน สามารถเก็บได้ง่ายเห็นไหม ฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเรียกว่าใช้โลหะที่มีมูลค่าด้วยนะสมัยก่อนเนี่ยใช้โลหะที่มีมูลค่า อย่าง บางประเทศเนี่ยใช้เหรียญที่ทำจากทองคำเลย ทองคำแท้ๆเอาปั๊มเป็นเหรียญเพราะว่าทองคำเนี่ย ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมครับ ใครๆก็อยากได้ทองคำ ฉะนั้นเขาก็เลยเอาทองคำเนี่ยมาทำเป็นเหรียญเลยและกำหนดราคาว่า1เหรียญเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ1เหรียญเนี่ยสามารถแลกของได้เท่าไหร่กำหนดเลยตรงเนี้ย เป็นโลหะถามว่านอกจากทองมันก็มีอย่างเช่น ทองแดงเงิน อะไรพวกเนี้ย มาทำได้นะครับมาทำเป็นเหรียญ เพราะว่าแร่พวกเนี้ยมันมีมูลค่าตนเองครับเพราะแร่พวกเนี้ย ถามว่าแร่พวกเนี้ยถ้าสมมุติว่าเอาไปหลอมเป็นอย่างอื่นได้ไหม ใช่ครับแต่กลับกันเกลือหนังเปลือกหอยพวกเนี้ยเก็บได้ก็ไม่นานเอาไปทำเป็นอย่างอื่นได้ไหม ยิ่งเปลือกหอยเนี่ยจะทำเป็นอะไรอะ
ทำเป็นของตกแต่ง
แล้วมันคุ้มกับการที่ต้องเอามาเป็นของแลกเปลี่ยนไหม ไม่คุ้มอ่ะเกลือ เอาไปทำอื่นนอกจากอะไรได้บ้างก็ทำอาหารใช่ไหม แค่นั้น หนังสัตว์ก็ต้องทำอะไรครับเครื่องนุ่มห่มแต่พวกนี้โลหะ พวกนี้เอาไปขึ้นได้หลายอย่าง ทำเป็นอะไรอาวุธ เข้าของเครื่องใช้ อะไรได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับโลหะ ใช่ไหม หลายอย่างเลยฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโลหะเป็นพวกแร่ธาตุต่างๆพวกนี้ที่สามารถขึ้นเป็นรูปได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าเงินในแต่ละยุคเนี่ยเป็นยังไงอยุธยา เขาใช้เงินพดด้วงครับเขาเรียกว่าเงินพดด้วงเอาเหล็กมาเอาโลหะมาครับแล้วก็ตีตามาหลอมแล้วก็ งุ้มให้มันเป็นรูปอย่างเงี้ย แล้วก็ ประทับตาลงไปเป็นตาราชวัตร พุ่มข้าวบิน ก็เป็นตาอย่างเงี้ย ถามว่าเงินอย่างเงี้ยเป็นของโบราณนะ เป็นของโบราณแพงด้วยนะขายแพงกันด้วย
ครูบอลคะ
ครับ
สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
มันมีอยู่แต่ว่าเขาจัดเป็นของโบราณอันเนี้ย บางทีเขามันมักจะเป็นของโบราณนะครับเราจะเจอได้ตามพิพิธภัณฑ์หรือบางคนเขาก็มีบางที ซื้อของได้ไหมก็เหมือนที่ครูบอกครับ เอาไปซื้อร้านค้าร้านค้าจะเอาไหม ก็เพราะเขาไม่ยอมรับไงครับเพราะว่ามันเป็นเงินอยุธยาที่เขาเลิกใช้ไปแล้วก็คือคนไม่นิยมใช้ก็คือไม่ยอมรับไปแล้วฉะนั้น มันใช้ไม่ได้แต่ ถ้าเอาไปขายให้นักสะสมเนี่ย หลายตังค์ ถ้าเป็นของแท้นะที่มาจากอยุธยาจริงๆสมัยอยุธยาหลายตังค์ ต่อมาครับกรุงธนพอเปลี่ยน เรียกว่าเปลี่ยนมาในยุคกรุงธนบุรีเนี่ยเงินพดด้วงก็ตีตาใหม่เป็นตาตีศูนย์ ยังไม่ใช่ลักษณะของเงินพดด้วงเหมือนเดิมแต่ว่าตรีตาใหม่เป็นตาตีเป็นตรีกับศูนย์นะครับคือจักรกับตีศูนย์นั่นแหละ พอในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็ยังใช้อยู่ก็ยังคงตีเป็นตราจักร เหล็กมาม้วนนะครับหลอมแล้วก็ม้วนตีแล้วก็ตรีเป็นตาจักรกับตาตีศูนย์คล้ายๆกับกรุงธนอยู่ยังไม่เปลี่ยนอะไรมาก พอมารัชกาลที่2เนี่ย เปลี่ยนใหม่เป็นตีตราเป็นพดด้วงลักษณะเดิมแต่ว่าตรีตาจักรแล้วก็ตาคุดเข้าไป นี่เงินในสมัยรัชกาลที่2พอรัชกาลที่3เนี่ย เปลี่ยนใหม่ครับตราที่เขาตีลงไปเนี่ยเป็นตราจักรกับปราสาท เป็นปราสาทแทนเป็นตราปราสาท อันนี้เป็นจักรนี่ก็เป็นปราสาท พอถึงรัชกาลที่4เนี่ย เขาเปลี่ยนใหม่ทีนี้เปลี่ยนเป็นเหรียญแล้วไม่ใช่เป็นเงินพดด้วงแล้ว เพราะว่า เงินพดด้วงมันเขาเรียกว่ามันอะไรอะปลอมง่าย ก็คือตีให้มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย แล้วก็หาอะไรเหล็กที่มันคล้ายๆเนี่ย จิ้มลงไปประทับตีตอกลงไปเนี่ยมันง่ายมันปลอมง่ายเงินแบบเนี้ย ถามว่ามันปลอมง่ายไหมเงินแบบเนี้ยเอาเหล็กมาตีๆแล้วก็ม้วนแล้วก็ตีให้มันเงี้ยปลอมง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ใช่ครับฉะนั้นเขาก็เลยทำให้มันปลอมยากขึ้นโดยการใส่ลวดลายลงไปทำเป็นเหรียญซะ ทำให้มันทำยากขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ โดยจะเป็นในสมัยรัชกาลที่4เขาจะทำเป็นเหรียญเงินตรามงกุฎครับทำเพื่อให้มันปลอมยาก ทำยากขึ้น เพราะว่าบางคนหัวใสเนี่ยโอ้เงินพดด้วงทำง่ายๆ ถ้าเกิดคนที่ทำเงินพดด้วงได้แล้วมีตาประทับเนี่ย เหมือนหนูเสกเงินขึ้นมาจากอากาศนะครับ เสกเงินขึ้นจากอากาศได้ฉะนั้นเขาก็เลย
มีด้วยเหรอคะ
ก็หนูเอาเหล็กพวกเนี้ยซื้อมาแล้วก็มาประทับตา เหมือนหนูเสกเงินได้จากอากาศอ่ะ เหมือนหนูมีแบงค์ร้อยใช่ไหมหนูเอาแบงค์ร้อยไปก๊อปปี้อ่ะทำเป็นแบงค์ร้อยอีกอันหนึ่งให้เหมือนเป๊ะ เสกเงินจากอากาศไหมล่ะ อยู่ดีก็มีเงินเพิ่มเป็น 100ฮะ
ไม่ หลอกคน
ก็ใช่ไงครับแต่ว่ามันปลอมง่ายไหมล่ะเงินแบบเนี้ย มันทำให้เหมือนง่ายไหม
ง่าย
ใช่ฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนเหรียญให้มันทำให้มัน เขาเรียกว่าให้พวกทำเงินปลอมอ่ะทำได้ยากขึ้นก็เลยเปลี่ยนเป็นเหรียญแล้วก็ใส่ลวดลายให้มันก๊อปปี้ยากขึ้น อ่ะพอต่อมาครับเปลี่ยนรัชกาลเขาก็เปลี่ยนใหม่ รัชกาลที่8เนี่ย พอมาถึงจาก4เนี่ยก็ยังใช้เงินนี้อยู่แต่ว่าเปลี่ยนพอมาถึงรัชกาลที่8ก็เปลี่ยนเหรียญครับเป็นพระบรมรูปแล้วก็ ตราครุฑพาเนี่ยเหรียญครุฑเหรียญเนี่ยจะบอกว่า มีค่าหลายบาทนะครับสมัยก่อน50ตังค์ใช่ไหมถ้าปัจจุบันเนี่ยนักสะสมเขารับเป็นร้อยเป็นพันนะครับเหรียญหนึ่งเนี่ยเหรียญตราครุฑแบบเนี้ย เพราะเป็นเหรียญหายากนะครับ สมัยก่อนเนี่ยค่าเงินมันก็ไม่แพงมากของเนี่ย บางครั้ง50ตังค์เนี่ยซื้อของได้หลายอย่างเลยเพราะว่าเป็นค่าเงินโบราณอย่างเงี้ยเขาจะตีเหรียญ50ตังค์20ตังค์พวกเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยอะไรอะก๋วยเตี๋ยว หนึ่งมี ชามหนึ่งอะราคาแค่25ตังค์ไม่ถึง1บาท นะครับ พอมาดูในปัจจุบันรัชกาลที่10เนี่ยก็จะเป็นรัชกาลพระบรมรูปของรัชกาลที่10แล้วก็ข้างหลังก็เป็น พระปรมาภิไธยย่อนะครับเหรียญก็จะคล้ายๆกัน อ่ะ มาดูคุณสมบัติของเงินสรุปนะครับ1เงินเนี่ย จะต้องเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมนะครับคนในสังคมเนี่ยต้องยอมรับแล้วก็สามารถนำไปเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ เนี่ยถ้าสมัยก่อนนะครับ เราก็จะใช้อะไรอ่ะ เอาอะไรก็ได้ที่มันหายากเนี่ยเอามาทำครับเพราะว่าหายากมันก็ เป็นของหายากอ่ะใครๆก็อยากได้ใช่ไหมครับ ของหายากใครๆก็อยากได้เขาก็เลยเอาสมัยก่อนยังหลอมโลหะไม่ได้เขาเอาของอะไรที่มันหายากมาแลกกันใช้เป็นเงินซะ แต่ว่าพอเทคโนโลยีคนเนี่ยมันสามารถที่จะทำหลอมโลหะได้เขาก็เอาโลหะเนี่ยมาทำ มันก็จะวิวัฒนาการจากสิ่งของหายากเปลือกหอยอะไรพวกเนี้ยสิ่งของแลกเปลี่ยนเป็นเงิน วัสดุอะไรพวกนี้ครับเปลี่ยนมา คุณสมบัติของเงินครับ มีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ เงินเนี่ยต้องมีปริมาณมากเพียงพอที่ทุกคนในสังคมเนี่ยต้องการเงินเนี่ยต้องมีมากพอนะครับ2คุณสมบัติของเงินคือต้องมีความคงทนเงินเนี่ยต้องไม่เน่าเปื่อยไม่สึกหรอง่ายนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยมีการใช้หมุนเวียนเนี่ยหรือเปลี่ยนมือเนี่ยทุกๆวัน ทุกๆวันเลยเงินของเราเนี่ยเปลี่ยนมือไวไหม
ไวค่ะ
ใช่ครับแล้วเราก็ใช้ทุกวันใช่ไหมมันก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยฉะนั้นมันก็ต้องมีการใช้งานฉะนั้นมันต้องคงทน คงทนถ้ามันสึกหรอง่ายเนี่ยมันใช้แป๊บเดียวก็พังแล้วมันไม่คุ้มนะครับที่จะทำขึ้นมา คุณสมบัติข้อที่4คือน้ำหนักต้องเบา เพราะว่าการใช้เงินเนี่ยมันต้องสามารถพกไปได้ทุกๆที่ทุกสถานที่ ต้องมีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกอย่างเช่น ถ้าต้องพก สมัยนี้ก็ได้ ต้องพกเงินไป10,000 10,000พกเหรียญบาทไปเลย10,000เหรียญเนี่ย ไหวไหม
ไม่ไหวค่ะ
ใส่อะไรไปล่ะ
ใส่กระเป๋า
ระหว่างเหรียญ1 บาท10,000เหรียญกับ แบงค์พัน10 ใบพกอะไรไปดีกว่า
เหรียญบาท
เหรียญบาท ฮะ
เดี๋ยวขาดทุน
เดี๋ยวขาดทุนเหรียญบาท10,000เหรียญกับแบงค์พัน10 ใบเนี่ยมีค่าเท่ากันไหม
เท่ากัน
แล้วจะพกอะไรไป
เหรียญบาท
หมดคำจะพูด
เพราะมันเยอะกว่า
เก่ง ไหนคำตอบเก่งมาดิ
เอ๊ะคนนี้
ไม่อยู่หน้าจอกันหนี
เดี๋ยวเราเก็บแป๊บนึงค่ะ
แป๊บไปไหนเนี่ยทั้งเก่ง
เก็บไปที่ค่ะ
ช่างเหอะแกไม่ถามแล้ว เราต้องพกแบงค์พัน10 ใบสิมันพกง่ายใครจะมาพกเหรียญบาทใช้ก็ยาก ซื้อของราคา1,000เธอต้องนับเหรียญทีละพันน่ะ เธอก็นับไปเถอะ3 วันก็ไม่เสร็จ นะครับก็คุณสมบัติของเงินก็สรุป
มาค่ะเก่งมาค่ะ
พอเก่งเดี๋ยวครูไม่อยากจะ เอาใบงาน เอามี2 คนพอดีเลยเนี่ย มี2 คนพอดีเลยถามกันเลย2 คนอ่ะ ใบงานวันนี้หน้า84นะครับ จริงๆแล้วมันต้องทำก่อนเนาะ เงินคืออะไร
ก็คือเงินไงคะ
ให้ศูนย์ไหมเอาศูนย์ไหม เอาศูนย์ไหม สอนไม่ได้เงินคืออะไร
มันก็คือเงินแล้วทำไมถึงเงิน
หนูเขียนมาตามความคิดของหนูนะครับ อันแรก เขียนแสดงเขาเห็นมาแต่อันที่สองเนี่ย เห็นอันที่สองไหมมันจะมีสองอัน อันที่สองเนี่ยขอเป็นคำตอบที่จริงๆจริงจัง ตามความหมายจริงๆของเขาว่าเงินคืออะไรเงินคือสิ่งอะไรครับ
สิ่ง
ที่ไว้ทำอะไร เนี่ยเขาเรียกว่าการ ซื้อของคนอื่นยอมรับใช่ไหมครับทุกคนต้องยอมรับไหม ถ้าไม่ยอมรับเอาไปใช้ได้ไหม อย่างเช่นแบงก์กาโม่เนี่ยครูสมมุติว่าแบงก์กาโม่ร้านค้าตั้งราคาแบงก์กาโม่ไว้แบงก์นึงเนี่ย20 บาทครูเอาเงินไปซื้อ20 บาทแล้วครูเอาแบงก์กาโม่นั้นไปซื้อร้านอื่นต่อได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะว่าแบงก์กาโม่ร้านอื่นเขาไม่ยอมรับ ฉะนั้นเงินต้องเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับนะครับ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับ อ่ะโอเค งานหน้า 48 ก็มีแค่นี้แหละ วันนี้ก็